เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง แต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกทาง อยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody know.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆ
มีคืนวันมีเวลา
เดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
Nobody know.
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงาม ถ้าเวลาที่ลืมตา ยังคงมีเธอกับฉัน ข้างกันคนนี้ โอ้ ข้างกันคนนี้
ข้างกันตรงนี้
ขอบคุณทุกนาที ที่เธอมีฉัน สวยงามดังฝันถึงแม้ฉันนั้นรู้ตัวว่าสาย
ขอโทษที่สุดท้าย กลายเป็นคนทำให้เสียเธอไป ได้แค่หวังลึกๆในใจให้เธอโชคดี เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง แต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกทาง อยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody know.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆ มีคืนวันมีเวลา เดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
Nobody know.
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงาม ถ้าเวลาที่ลืมตา ยังคงมีเธอกับฉัน ข้างกันคนนี้
อยู่ข้างกันตรงนี้
Nobody knows.
Nobody Know จะได้พบอะไร Nobody know.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
Nobody know.
หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามเท่าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันข้างกันคนดี
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วฉันยังคิดถึง ครั้งหนึ่ง
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
เราจะเดินร่วมทาง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่างเราจะเดินร่วมทาง
ขอให้เพื่อนๆสอบติดโรงเรียนที่อยากเข้า
ถึงแม้เราจะเข้าคนละโรงเรียนแต่เรายังเป็นเพื่อนกันนะ
โชคดีนะจุ๊บมัว
บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ
ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะ
ฝากถึงเพื่อนๆก็ขอให้โชคดีนะคะ
ฝากถึงเพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ อย่าลืมกันเด้อ จุ๊บมั่ว
ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อน บ๊ายบาย ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ ค่ะ สิ่งเดียวที่อยากบอกเพื่อนคือจงใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ
ฝากถึงเพื่อนทุกคนนะครับ กินมะม่วงไม่แบ่งมันครับ
เธอจะมีฉันเราจะมีกันไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าทุกข์จะสุขจะอยู่ช่วยกันฟันฝ่าจะเจอช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไรกอดคอกันไว้ จะไม่มีใครทิ้งใคร
หากว่าเธอเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน โอ้ เพื่อนต้องอยู่ด้วยกันจะทิ้งกันได้ไง หากวันไหนสนุกฉันยังสุข
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเธอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผอ.ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการฝึกฝน มานะ พยายาม จนสำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้เด็กๆที่น่ารักทุกคนจงประสบความสำเร็จในการเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตามความประสงค์ทุกประการ
สวัสดีครับ เราก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปี 2567 ในปีนี้ทุกๆคนนะครับ โอกาสนี้รองก็ขออวยพรนะครับ ให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุข แล้วก็ไปเข้าโรงเรียนใหม่ที่นักเรียนมุ่งหวังมุ่งมั่นตั้งใจ ขอให้โชคดีทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน คุณครูนิ่มของนักเรียนที่สอนนักเรียนมา ก็น่าจะ 2-3 ปีนั่นแหละ สิ่งเดียวที่อยากจะบอกนักเรียนก็คือรักนะคะ และอยากเห็นอนาคตที่สดใสของนักเรียน นิดเดียว มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วมันจะสำเร็จทุกอย่างนะลูก ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษาในปีนี้นะครับ
อยากจะบอกนักเรียนว่า เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีครูตักอยู่ทั้งคน
อยู่ก็รักจากก็คิดถึงนะลูกนะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้องน้องน้ำน้องดากอนคุณครูรักและคิดถึงทุกคน ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดี มีชีวิตที่ดีแล้วกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ในวันที่ลูกเติบโตนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูตุ๊กนะ ขอให้เด็กๆป.6 โชคดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่จบชั้นป.6 ทุกคนนะคะ นักเรียนที่จบไปแล้วแล้วก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนอื่นนะคะ ก็ขอให้คิดถึงคุณครูปลายฝนคนสวยคนนี้ด้วยนะคะ ไปเรียนที่อื่นแล้วก็ขอให้แวะกลับมาเยี่ยมคุณครูบ้างนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ
ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ทุกคน คุณครูสายไหมขอแสดงความยินดี กับนักเรียนที่ได้ผ่านช่วงเวลาและช่วงวัยไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว จากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ไปเป็นพี่มัธยม ขอชื่นชมกับความภาคเพียร อดทนและตั้งใจ จนสำเร็จการศึกษาในวันนี้ คุณครูยังเชื่อเสมอว่านักเรียนทุกคนยังมีความภาคเพียร ความมานะอดทนและความตั้งใจ จนไปสู่ความสำเร็จที่มุ่งหวังไว้ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากนักเรียนทุกคน ที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ว่า คุณครูยังเป็นคุณครูของนักเรียนเสมอ ขอบคุณค่ะ
ขอให้นักเรียนที่น่ารักทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ยินดีที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะคะ
ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตตั้งใจเรียนนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับนักเรียนป .6 ที่จะจบการศึกษาในภาคเรียนนี้นะคะ ในปีการศึกษา 2567 นี้ คุณครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ มีความสุขในการเป็นพี่ม .1 ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
Hello everyone. Remember, education is very important. การศึกษาสำคัญที่สุดนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ในการศึกษา เล่าเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ตั้งใจเรียนให้ได้เกรด4ทุกวิชาเลยนะคะ
ก็ครูกุ้งนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ เติบโตเป็นคนที่ดี นะครับครูจะคิดถึงทุกคนเสมอนะครับผม
ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูพลอยนะคะ เราเจอกันในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารพี่ป .6 เนาะ ก็จบไปเป็นพี่ม .1 แล้ว จากพี่ใหญ่จะกลายเป็นน้องเล็กของโรงเรียนมัธยมแล้ว ก็อยากให้สิ่งดีๆที่เรามีก็เก็บไว้ แต่อะไรที่ไม่ดี ก็ขอให้เปลี่ยนแปลง แต่คิดว่ายังเด็กอยู่ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขอให้มีอนาคตที่สดใสนะคะ โชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูพลอยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนักเรียนชั้นป .6 ที่ได้เข้ามาเป็นหนังสือหน้าหนึ่งให้ครูได้อ่าน ได้แนะนำให้ความรู้ ได้ช่วยเหลือ ถึงจะมีอ่านไปบ่นไปบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักค่ะ ซึ่งครูก็อยากจะฝากการบ้านชิ้นสุดท้ายถึงนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่นอกรั้วโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งถ้าหากนักเรียนมีความสุขไม่ต้องนึกถึงครูก็ได้ แต่ถ้าหากนักเรียนมีเรื่องทุกข์ใจ ก็อยากให้รู้ไว้ว่า ครูยังอยู่ตรงนี้เสมอ ให้ครูได้ฮีลใจพวกเธอนะคะ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป .6 ด้วยนะคะ ขอให้ก้าวเข้าสู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้อย่าง มีความสุข happy กับการเรียนนะคะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะ
กว่าจะรอ เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน